สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ กับ Honda City 1.5 S Auto ปี 2011 นะครับ ชุดแต่ง modulo นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้ รถ 2 มือนะครับ ยางดีปี 2022 นะครับ ราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ซื้อสดรถได้ ซื้อสดไม่บวกแวตนะครับ คนขายใจดี รถ 2 มือบอดี้สีสวยหน้าท้ายเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ไม่สะดวกมาแจ้งกันทางเราได้นะครับ เรามีทีมงานมีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยส่งได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ สภาพใหม่ เบาะไม่มีช้ำไม่มีแตกลายงานนะครับ มาพร้อมกับจอ Android นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 188,000 โลนะครับ เบาะไม่มีช้ำนะครับ แอร์เย็นนะครับ ตรงปกไม่จกตา อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองนะครับ อยากจัดก็นัดมาได้เลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบ ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะครับ สนใจรีบๆทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ